อาริยาแอปเปิลหน่อยลูก แอปเปิลทำไงแอปเปิล โอ้เด็กคนนี้มันน่ารักจังเลย What's your name? What's your name?
What's your name?
อ่า
What's your name?
เด็กหญิงอะไรลูก
เด็กหญิง เด็กหญิง
เกต
กำลังเข้าล็อก
Yeah, it's very good กดไลค์กอเอ๋ย
กอไก่ ขอไข่นายก ขอขวดก็ งาน ขอไข่เก้าคน
ขอคนอะไรลูก แหมหนูจะเงียบสิคอละคัง แม่นไงใบละงองู จอ ออกเสียงหน่อยสิลูกชอชิง
โอเคอยู่ไหนแล้ว
เฮ้ยมัวไปใหญ่แล้ว หนูชอบกระซิบอะมันต้องกระซิบเลย อ่ะรวมพลังก่อน รวมพลังก่อนเร็ว อ่าอีกข้างหนึ่ง เย่สู้เฮ้
อยู่บอกว่า
ย จ้า